โหนกระแสแต่เช้า
สวัสดีผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
เอาละครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการโหนกระแส
แต่เช้า
เอาละฮะวันนี้นะครับก็แน่นอนนะสำหรับรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับคุณผู้ชมครับก็มีประเด็นหลายๆประเด็นที่เรียกว่าเป็นประเด็น
ครับ
Talk of the Town เลยทีเดียว
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นพรก
อ่า
นะฮะซึ่งออกมาควบคุมนะครับหรือขอความร่วมมือก่อนดีกว่าอย่าอย่าเรียกว่าเป็นการบังคับนะ
ใช่
เป็นการขอความร่วมมือว่าอย่าออกจากบ้าน
อ่า
มีสถานที่ไหนต้องปิดบ้างอะไรยังไงนะฮะเพราะมีเรื่องราวของสถานการณ์วิกฤตโควิดเข้ามา
ครับ โอ้โหสำคัญมาก
ถูกไหมฮะแล้วก็ยังมีเรื่องราวของคุณอนุทินชาญวีรกูล
โอ้โหนี่ที่บอกว่าเดี๋ยวหวดโอ้โห
นี่ไงนะฮะคือออกมาตำหนิบุคลากรทางการแพทย์ที่ไปติดเชื้อโควิด
ครับ ครับ
สิบเก้า มา
ถูกฮะ
เอาละครับเอาพรกก่อนยังไงพี่
นี่คือต้องบอกว่ารัฐบาลโดยนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้ออกมาประกาศนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมา
อืม
หนึ่งไม่ว่าเรื่องของการหนึ่ง พ้นเที่ยงคืนห้ามออกเคหสถานถ้าไปอาจจะเจอด่านทหารตำรวจพลเรือนในตั้งด่านจะยุ่งยากหน่อยก็ต้องมีการตรวจ
ครับ อืม
เอาที่ตรวจอุณหภูมิไปจี้ตรงหน้าผากปั๊บถ้าท่านอุณหภูมิสูงเกินกำหนดปุ๊บท่านจะโดนกักตัวทันทีเลย
อ่า
เอาไปส่งโรงพยาบาลเพื่อทำการตรวจดูว่ามีเชื้อโควิด สิบเก้า หรือไม่
ครับผม
แม้กระทั่งสถานบริการนะครับมีมาเป็น สนามมวยสนามชนไก่อาบอบนวดนะครับหยุดหมดโรงเรียนหยุดหมดร้านค้าร้านประกอบการต่างๆหยุดหมดถ้าใครจะซื้ออาหารไปทานครับพี่หนุ่มฮะท่านผู้ชมครับต้องเอาไปทานที่บ้านเท่านั้นครับ
อืม อืม
แต่ก็ยังมีบางส่วนนะครับท่านผู้ชมครับที่บางฝ่าฝืนเด็กวัยรุ่นนะบางทีไปนั่งกินตามชายหาดจัดงานแต่งกันงานบวชกันโดนจับกันละนาว
ครับ
นี่แหละครับต้องฝากกันไว้ฮะการกักตัวนั้นเป็นประโยชน์ของพี่น้องประชาชนทั้งสิ้นแล้วก็สาธารณชนโดยรวมฝากกันไว้ครับอย่าฝ่าฝืนเด็ดขาดถ้าฝ่าฝืนมีโทษจำคุกไม่เกินสองปีหรือปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับครับ
ครับผมแน่นอนนะฮะรวมถึงสถานที่อื่นๆนะครับก็อย่างเช่นพวกแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติพิพิธภัณฑ์สถานห้องสมุดสาธารณะนะฮะศาสนสถานนะครับก็คือขอความร่วมมือนะฮะก็คือหยุดไว้ก่อน
หยุดไว้ก่อน ถูกครับ
ห้างสรรพสินค้าตลาดก็คือให้พิจารณาสั่งปิดเฉพาะส่วน
ครับ
นะฮะเฉพาะส่วนแต่ว่าพวกที่ขายเอาหงอาหารเนี่ย
ยังขายจำหน่ายได้ปกติ
ยังขายได้ซุปเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยยังขายได้อยู่นะครับ
ครับ
แล้วก็ยังมีเรื่องของการปิดช่องทางเข้ามาในราชอาณาจักร นะฮะโดยใช้ยานพาหนะไม่ว่าจะเป็นอากาศยานหรืออะไรเงี้ยอันนี้เนี่ยเดี๋ยวกำลังดูเป็นกรณีไป
ถูก
ถูกไหมฮะว่าจะยังไงต่อไป
ถูกฮะ แต่ตอนนี้เขาบ่นมาเหลือเกินพี่หนุ่มว่าไข่แพงโอ้บางทีไปขายเกินราคาท่านอย่าไปทำแบบนี้นะ
ห้ามกักตุนสินค้า
มีโทษ ถูกฮะบางทีราคาสูงพี่หนุ่มมันจะมีเรื่องพรบควบคุมราคาสินค้าและบริการอยู่ถ้าไปขายเกินราคาปุ๊บโทษจำคุกไม่เกินเจ็ดปีหรือปรับไม่เกิน
อืม
หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทเชียวพี่หนุ่ม
ครับผมยังมีเรื่องของการห้ามชุมนุม
โอ้จริง
อ่า
บางคนยังรวมกลุ่มกันอยู่นู่นไปจัดปาตรงปาร์ตี้ไปลักลอบกันไม่ได้ผิดกฎหมายครับ
ไม่ได้ ไม่ได้ อ่ามีการเสนอข่าวที่เรียกว่ามีการนำเสนอข่าวแบบ fake news อันนี้ก็ไม่ได้เหมือนกัน
ผมไม่ได้เลยครับบางทีไปหวาดกลัวบอกว่านี่ที่จังหวัดนี้ติดประมาณสิบคนยี่สิบคนท่านอย่าทำนะคุกเลยนะครับ
ห้ามนะฮะ อื
มันจะมีพรบว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์อีกโทษจำคุกไม่เกินห้าปีหรือปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาทหรือจะต้องปรับนะฮะอย่าทำ
ม ครับผมยังมีมาตรการนะครับที่เกี่ยวข้องกับการออกนอกราชอาณาจักรนะครับก็คืออันนี้ก็ถือต้องไปดูเหมือนกันนะฮะ
ครับ
ก็คือเพราะว่าถ้าเกิดว่าใครจะเข้ามาหรือก็ต้องมี
ต้องมีใบรับรองแพทย์
ใบรับรองแพทย์
โดยเฉพาะต่างถ้าเป็นคนต่างชาตินี่ต้องมีผ่านสถานทูตนะฮะแล้วก็ผ่านสถานทูตไทยดูก่อนว่าหนึ่งมีใบรับรองแพทย์ว่าหนึ่งไม่มีเชื้อโควิด
อืม
สิบเก้า หรือแม้กระทั่งเราออกนอกประเทศก็เหมือนกันนะครับเรื่องนี้สำคัญต้องผ่านตามขั้นตอนตามหลักและวิธีการของกรมการกงสุลกระทรวงต่างประเทศครับ
ครับอย่างเช่นงานมงคลสมรสอะไรต่างๆนานานี้ก็คือ
หยุดชะลอไว้ก่อนดีกว่าฮะเพราะวันที่ชุมนุมกันมันเกินสามคนห้าคนนี่อันตรายฮะเสี่ยงจริงๆครับฝากไว้เลยครับ
หยุดก่อน ครับ ครับผมจริงๆแล้วคุณผู้ชมครับการที่ทางภาครัฐเองหรือว่าทางทางการแพทย์เองออกมาช่วยกันรณรงค์
ครับ
นะฮะเพื่อที่จะแบบว่าให้พวกเรานั้นอยู่แต่ในบ้านไม่จำเป็นคือไม่จำเป็นต้องออกไปไหนเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
มันเป็นมาตรการที่ทั่วโลกเนี่ยเขาเขาบอกแล้วว่ามันใช้ได้ผลกับโควิด
จริง
สิบเก้า
จริงฮะ
นะครับถ้าเกิดว่าคุณออกไปเนี่ยคุณอาจจะไปติดเชื้อกับคนที่อื่นคนอื่นที่เขาสัมผัสมาก่อนหน้านั้นแล้ว
ถูก
และคุณก็อาจจะไปติดบุตรหลานท่านไปติดคนที่รักของท่านติดครอบครัวของท่านหรือไปติดเพื่อนของท่าน
ครับ โอ้โห
มันก็จะกระจายออกไปอีก
นี่ฮะ
นะครับก็คือเป็นเป็นเรื่องที่เรียกว่าตอนนี้เองทั้งหมอทั้งพยาบาลเองก็ลำบากลำบนอยู่แล้ว
โอ้โหครับใช่ครับ
ในการที่จะแบบ ต่อสู้เพราะทั้งหมดเนี่ยเป็นด่านหน้า
ถูก
ถูกไหมฮะเป็นด่านหน้าในการในการรักษาโรค
ครับ
ทั้งพยาบาลเอ่ยเนี่ยบางคนเนี่ยนะฮะก็ไม่สามารถกอดลูกตัวเองได้
ถูกฮะ
ทั้งทั้งที่เห็นลูกอยู่ข้างหน้าก็ต้องห่างมีระยะห่างเพราะว่าคุณพยาบาลเองก็ไม่สบายใจกลัวว่าเอ๊ะฉันไปดูแลผู้ป่วยโควิดมาเดี๋ยวไม่รู้ว่าจะแบบมีปัญหาเกิดขึ้นตัวเองหรือเปล่าแล้วไปติดลูกอีกหรือเปล่าต้องมีระยะห่างอีก
ถูก ถูก
คือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมัน มัน มันแย่
ถูก
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนครับว่าถ้าเกิดเราอยู่ในบ้านคุณก็อาจจะไม่ต้องติดเชื้อ
ถูกฮะ
แล้วคุณก็ไม่ต้องไปอยู่ในโรงพยาบาลบุคลากรทางการแพทย์ก็จะไม่ต้องแบบมาดูแลคุณ
อ่า
ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นลูป
ถูกฮะ อืม
มันเป็นการวนเพื่อสังคมอ่ะต้องทำให้มันถูกต้องนะคุณผู้ชมครับอันนี้คือเป็นการขอความร่วมมือแต่ทางภาครัฐเองบอกว่าถ้าขอความร่วมมือแล้วเนี่ยยังไม่ได้อีก
จริงๆฮะ อ่าอ่า
คราวนี้จะประกาศใช้กฎหมายเลย
โอ้โหนี่สำคัญเลยที่ประกาศถ้าประกาศเคอร์ฟิวขึ้นมาท่านก็ต้องปฏิบัติตามแม้กระทั่งหน่วยงานและวิสาหกิจท่านผู้ชมฮะพี่หนุ่มฮะ
อืม
บอกเลยการไฟฟ้าเขามีการนะครับป้องกันดีมีการสวมแมสเวลาใครจะรับบิลค่าไฟใส่กระชอนยื่น
ครับ
อ่าเวลาใครจะชำระเงินก็เอาเงินใส่กระชอน
ครับ
อย่างนี้คือเป็นมาตรการที่ป้องกันเพราะว่าไวรัสโควิด สิบเก้า มันมองด้วยตาเปล่าไม่เห็นนี่ครับ
เออ
เราต้องช่วยกันคนละไม้คนละมือ
อย่างผมกับพี่ยังอยู่ห่างกันสักนิด
ห่างกันนะแม้กระทั่งเรากลับไปบ้านไปเจอแฟนเรายังจะกอดไม่ได้เลย
เออ อันนั้นเป็นสิ่งที่พี่ต้องการอยู่แล้ว
ไม่ได้ก็คือจริงๆท่านผู้ชมบางทีต่างคนต่างทำงานนะ
มันเข้าทางมันเข้าทางเรา
<laughs> ต่างคนต่างทำงานแฟนก็ทำเราก็ทำ
เออ
เราเจอกันเราก็ต้องต้องอดทนไว้
อืม
อดทนไว้
ข้อดีข้อดีของโควิดก็คือตรงนี้แหละ
นี่ ตรงนี้ <laughs> ได้แต่ตาต่อตามาประสานนี่ฮะ
เออนะฮะเอ้าแน่นอนนะครับคุณผู้ชมครับเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะก็เรียกว่าบุคลากรทางการแพทย์หลายๆคนเนี่ยนะฮะก็พยายามที่จะทุ่มเท
ครับ
ในการต่อสู้นะครับอย่างเช่นเมื่อวันศุกร์วันนี้คือเราเราถ่ายกันวันศุกร์
ถูกครับ
ยอดผู้ติดเชื้อเนี่ยนะฮะคือล่าสุดในวันศุกร์วันนี้เนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับมันขึ้นมาอีกประมาณเก้าสิบกว่าคน
ฮะ โอ้โห
นะฮะรวมแล้วก็ยังอยู่ประมาณสักพันกว่าคน
ครับ
นะฮะตอนนี้ก็ก็คนที่หายแล้วก็มีส่วนน้อยก็กลับบ้านไป
ครับ
ส่วนใหญ่เนี่ยก็ยังทำงานอยู่แล้วก็ยังมีผู้เสียชีวิตในวันศุกร์เนี่ยที่เราอัดเทปกันอยู่เนี่ยนะครับอีกหนึ่งรายรวมทั้งหมดเป็นห้ารายด้วยกันละ
ครับ โอ้โห
นะคนที่เสียชีวิตนี่ก็คืออยู่ที่นราธิวาส
ครับ
นะครับ
แต่เมื่อเทียบอัตราส่วนของที่มีการเสียชีวิตแล้วประเทศไทยยังน้อยนะพี่หนุ่มนะ
ครับ
ต่างต่างประเทศเนี่ยยังมีการเสียชีวิตต้องบอกว่ามาตรการของไทยเราเราต้องอาศัยความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนทุกภาค ทุกภาคส่วนเลยแล้วก็ส่วนงานของรัฐก็ดีและวิสาหกิจต้องช่วยกันแล้วตอนนี้
ครับ ครับ
สำคัญแล้วฮะ
คือแต่ส่วนหนึ่งนะฮะพูดถึงคนที่เสียชีวิตคุณผู้ชมครับคือถ้าย้อนหลังกลับไป
อ่า
ก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะย้อนกลับไปก่อนหน้านี้เนี่ยก็คือจะมีคุณผู้ชายคนหนึ่ง
ครับ
ที่เสียชีวิตนะครับเนื่องจากโควิด
ครับ
สิบเก้า อายุเจ็ดสิบปีเป็นพนักงานขับรถ
อ่า ครับ
โดยสาร
เออ
นะฮะเป็นรถทัวร์นี่แหละ
ครับผม
นะครับแล้วก็ไปติดเชื้อมาต่อสู้มานะครับหลายเดือนทีเดียว
ครับ
แล้วก็เสียชีวิตนะครับแต่สิ่งที่มันน่าหดหู่ใจนะฮะก็คือทางลูกสาวของคนที่เสียชีวิตท่านนี้เนี่ยนะฮะได้มีการออกมาโพสต์บอกว่าหาวัดไม่ได้
อ๋อ โอ้ย
ติดต่อมาทางรายการเรานะฮะ
ครับครับครับ
ทางรายการเราเองก็ทางโหนกระแสเนี่ยกับทางช่องสามเองก็พยายามเนี่ยนะฮะพ่อจากไปแล้วเมื่อเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาสิบนาที เนี่ยนะครับอ่ะผมขอย้อนกลับไปดูสักนิดนึงนะฮะพอให้ผมสักนิดนึง เนี่ยนะฮะผลสืบเนื่องจากโควิด สิบเก้า ที่ทำลายปอด เนี่ยนะเชื้อหายไปแล้วแต่อวัยวะนั้นไม่สามารถฟื้นกลับมาพ่อสู้ไอ้โรคบ้านี้มาเกือบสองเดือน
ครับ
ไม่ต้องห่วงลูกๆนะรักที่สุด
อืม
เนี่ยนะฮะคือตรงนี้เนี่ยสุดท้ายแล้วนะครับก็คือหาวัดไม่ได้
โอ้โห
ทางเราเองมีการประสานไปที่ผอ.เขตมีนบุรี
ครับ
นะฮะให้ช่วยหาวัดให้สุดท้ายได้
ได้ไหมฮะ
นะครับได้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็คือตามมาตรการแล้วเนี่ยอาจารย์หมอหลายๆท่านบอกไม่ต้องกังวล
อ่า
ไม่ต้องห่วงเลยเพราะว่าผู้ที่เสียชีวิตไปเนี่ยอย่างเช่นรายนี้
เออ
นะฮะคือตัวเชื้อเองเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในร่างกายเขาละ
ครับ ครับ
คือเชื้อมันหายหมดละแต่ว่าปอดเนี่ยพังไปแล้ว
โอ้ ครับ
เพราะฉะนั้นก็จึงจะเสียชีวิตแต่ต่อให้มีเชื้ออยู่ก็ตามแต่
อืม ครับ
แล้วเสียชีวิตนะฮะคือวิธีการคือเขาจะแพ็คใส่แบ็คมันเหมือนกับเป็นถุงนะฮะ
อ่า
แล้วก็เป็นซิปล็อกแบบแน่นหนา
อ๋อ ซีนอย่างดีเลยครับ
อย่างดีฮะแล้วก็
ครับ
ใส่ไว้ในโลง
ครับ
แล้วก็ไปสวดพระอภิธรรมหนึ่งคืน
ครับ
สวดอภิธรรมหนึ่งคืน
ครับ
นะฮะแล้วก็พอวันรุ่งขึ้นก็จะเผา
โอ้โห
เนี่ยนะครับคือในวันงานเองเนี่ยทางผมเองก็ได้มีการช่วย
ครับ ครับ
ด้วยกันไปด้วยเหมือนกันแล้วก็รวบรวมเงินจากพวกเพื่อนฝูง
อ่า
นะฮะรวมมาได้ก้อนหนึ่งก็ส่งไปให้ทางน้องพึ่งเป็นลูกสาวของทางผู้เสียชีวิตคนนี้แหละฮะ
ครับ ครับพี่หนุ่มพูดถึงเรื่องนี้มันโดนใจเรื่องนึงเลย
ฮะ
ที่คุณหมอท่านหนึ่งนายแพทย์รุ่งเรืองเป็นโฆษกกระทรวงสาธารณสุขมีการโทรคุยโทรคุยเลยครับบอกให้ทางมูลนิธิมารับศพหน่อยปรากฏว่าทางเจ้าหน้าที่ก็เอ๊ะปฏิเสธบอกเอ๊ะนี่กลัวติดเสียงหรือเปล่าคุณหมอเขาโทรคุยบอกผมรับผิดชอบเองถ้าติดเนี่ยเมาไปเลยคนละล้านผมจ่ายต่อหน้าสื่อเลยต่อหน้าตำรวจโอ้โหจนหมอเขายืนยัน
ฟังดูหน่อยก็ได้ครับฟังดูนะฮะ
อยากฟังครับ
มันไม่ติดพี่มันไม่ติดถ้าติดพี่ผมรับผิดชอบเองผมจ่ายให้คนละล้านเลย อ่าตำรวจอยู่ตรงนี้เต็มนักข่าวอยู่เต็มถ้าน้องพี่ติดทุกคนผมจ่ายให้คนละล้านเลยแต่ถ้าติดจากอย่างอื่นไม่เกี่ยวนะ มันไม่เสี่ยงพี่ผมเป็นหมอ
รองเท้ากูนะ
พี่ชื่ออะไรขอโทษพี่ชื่ออะไรขอโทษนะ
ถ่ายรองเท้ากูนะ
พี่จำผมได้ไหมหมอรุ่งเรืองอ่ะ
จำได้ครับ
พี่เชื่อผมสิ งั้นพี่จะให้ผมเอาขึ้นรถผมไปไหมเดี๋ยวผมเอาขึ้นรถเอาผ่านไปเองก็ได้เอารถผมเองเลย เดี๋ยวผมให้ยกศพขึ้นรถผมเองแล้วนักข่าวถ่ายตามแล้วมูลนิธิพี่รับผิดชอบนะ เอาไหมผมไม่กลัวเลยที่ผมไม่ใส่เครื่องป้องกันเลย พี่ต้องเชื่อผมสิคุณต้องเข้าใจสิคุณต้องใช้ความรู้ที่ถูกต้อง ไม่ได้ด่าคุณผมไม่ได้ด่าคุณผมพูดความรู้ที่ถูกต้อง ผมไม่ได้ด่าใครเลยที่ผมพูดสุภาพอ้าว
อ่ะเนี่ยนะครับก็บางทีมันอยู่ในช่วงวิกฤตนะฮะก็อาจจะต้องช่วยกัน
นี่ครับ ถูก
เข้าใจว่าทุกคนกลัวผมก็กลัว
ตัวฮะ
ทุกคนกลัวหมด
ถูกฮะ
นะฮะแต่ถ้าเกิดเราศึกษากันดีๆเนี่ยเราจะรู้วิธีการในการที่เราอาจจะเก็บศพ
อ่า
หรือจะไปตั้งสวดอภิธรรม
ครับ
หรืออะไรก็แล้วแต่จะผมจะเผาอะไรในวัดคือทำได้
ถูก
อย่าอย่าอย่าตื่นตระหนกจนเกินไป
ถูกฮะ
นะฮะอันนี้เป็นเรื่องราวที่เราต้องช่วยเหลือกันนะครับในหมู่คนไทยอ้าวเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะครับเรื่องราวของคุณอนุทิน
โอ้โหนี่น่าฟังมากแล้วก็เป็นอุทาหรณ์แล้วคุณอนุทินถึงกับเครียดเลยนะฮะจากการบอกเดี๋ยวต้องไปดูซิว่าทำไมติดได้ไงต้องหวดซะหน่อย
ครับ อืม
นะไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นครับ
อ่ะเดี๋ยวกลับมาครับ
โหนกระแสแต่เช้า
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Tomin
โหนกระแสแต่เช้า
จากวันนี้ไป ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นบ้าง ไม่รู้หนทางที่วางข้างหน้า นั้นจะหนักหนา สักเท่าไหร ในความทุกข์ร้อนที่เราเจออยู่ เธอดีร้ายสักเท่าไหร่ แค่ไหนก็ต้องสู้ ถึงแม้ไม่รู้จะเจออะไร ขอส่งกำลังใจให้เราได้เดินผ่าน ไม่ว่าเหตุการณ์เป็นแบบไหน และถึงแม้ทุกๆอย่าง นั้นต้องเริ่มใหม่ แต่เธอและฉัน จะไม่ทิ้งกัน จำไว้ จำเอาไว้ ขอส่งกำลังใจให้เราได้เดินผ่าน ไม่ว่าเหตุการณ์เป็นแบบไหน และถึงแม้ทุกๆอย่าง นั้นต้องเริ่มใหม่ แต่เธอและฉัน จะไม่ทิ้งกัน จำไว้
อ่าแล้วผู้ชมครับก็เมื่อสักครู่นี้นะฮะเป็นบทเพลงที่ทางคุณบอยโกสิยพงษ์เนี่ยได้ประพันธ์ขึ้นมา
ครับ ครับ
นะฮะแล้วก็เป็นกำลังใจนะครับให้กับทางบุคลากรทางการแพทย์ทุกคน
ครับ ครับ
หมอพยาบาลเจ้าหน้าที่ทุกๆคนที่เป็นเหมือนด่านหน้าของเรา
สำคัญ
ในการที่ต่อสู้ช่วยเหลือนะฮะในการรักษาพยาบาลดูแลผู้ป่วยเนื่องจากเรื่องราวของโควิด
ครับ ครับ
สิบเก้า
ครับ
ที่เรียกว่าตอนนี้มันค่อนข้างจะระบาดหนักทีเดียว
ถูกฮะ
ในวันศุกร์ที่เราทำรายการกันอยู่มียอดผู้ติดเชื้ออยู่รวมๆและพันกว่าคน
ครับ
นะฮะแล้วก็แน่นอนครับคุณผู้ชมครับว่า ประเด็นที่มันเกิดขึ้นแล้วก็เป็น Talk of the Town อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือเรื่องราวของคุณอนุทินชาญวีรกูล
ครับ
ที่ก่อนหน้านี้นะฮะตัวท่านเองเนี่ยได้มีการออกมาพูดในเชิงตำหนิบุคลากรทางการแพทย์นะครับว่าไปติดเชื้อมา
เขามีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อมากที่สุด นะครับอะไรก็ตามที่ทำให้เขา
โดยเหมือนกับว่าเอ่อเหมือนกับไม่รับผิดชอบอะนะ
ศึกษาพิ
อ่า
ฮะแล้วไปติดมาคือไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่แล้วไปติดมาแล้วปรากฏว่าคนไม่พอใจในสิ่งที่พูดหมอไม่พอใจอ่ะลองฟังเสียงท่านพูดหน่อยฮะ
โอ้โห
ถึงมาตรการการของแพทย์นะคะซึ่งขณะนี้มีแพทย์ติดเชื้อไปแล้วหลายคนนะคะทางกระทรวงจะมีมาตรการลดความเสี่ยงพวกเขาอย่างไรบ้างคะ
เท่าที่ผมได้รับรายงานมานะครับ การติดเชื้อของแพทย์จากการปฏิบัติหน้าที่ให้การรักษาโควิดยังไม่มี นี่คือสิ่งที่จะต้องไปหวดกัน นะครับอันนี้ต้องยอมรับ พวกเราก็ไม่พอใจนะครับสำหรับบุคลากรทางการแพทย์ที่ ไม่เฝ้าระวังตัวเองแล้ว ซึ่งเราควรจะต้องเป็นบุคคลตัวอย่างต่อให้ไม่เป็นบุคคลตัวอย่างเนี่ยเราก็จะต้องเป็นคนที่ alert ตัวเองตลอดเวลาว่าช่วงนี้มีสถานการณ์ระบาดโรคแบบนี้เราต้อง save ตัวเองให้มากที่สุด นี่ก็เป็นสิ่งที่ที่ต้อง ต้องต้องระวังมัวแต่ไประวังของนอกบ้านของในบ้านบางทียังละหลวมอยู่นี่ก็ต้องขอขออภัยด้วยแล้วก็จะไม่ให้เกิดขึ้นอีก
เนี่ยแหละครับคุณผู้ชมครับคือทางคุณอนุทินเนี่ยนะครับก็คือออกมาตำหนิทีมแพทย์นะครับที่เหมือนกับว่าไปติดเชื้อโควิดมาโดยที่ไม่ระวังตัวเอง
ครับ
ทั้งทั้งที่ควรจะเป็นแบบอย่างนะครับสุดท้ายแล้วเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ออกมา
ทัวร์ลงเลยพี่หนุ่ม
ทัวร์ลง
เรียกว่าทวิตอันดับหนึ่งเลยนะฮะในเรื่องนี้แล้วก็จนกระทั่งคุณอนุทินพี่หนุ่มออกมานั่งเลยฮะนั่งแล้วนั่งเหยียดที่บ้านบอกเลยว่าผมขอโทษ
ใช่ฮะ พยายามชี้แจงข้อเท็จจริงนะครับว่าสิ่งที่ตัวเองพูดไปนั้นไม่ได้มีเจตนาเหมือนกับฟังผิดนะคุณผู้ชม
ครับ
ฟังมาจากทางนักข่าวแล้วก็ปรากฏว่าตอบออกมาโดยที่มันเหมือนกับคนละมุมกันคนละเรื่องกัน
ครับ
แต่สุดท้ายแกออกมาขอโทษอ่ะไปฟังแกดูฮะ
อยากฟังครับ
ช่วงนี้เป็นช่วงที่ผมต้องขออภัยเป็นอย่างยิ่งนะครับแต่ผมขอยืนยันว่าผมไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ดีหรือเจตนาที่จะตำหนิใครเลย ผมมีแต่ความชื่นชมมีความศรัทธาและเคารพในสิ่งที่ ท่านทั้งหลายได้ปฏิบัติอยู่ซึ่งเป็นภารกิจที่ใหญ่หลวงมาก วันนี้ผมอาจจะมีความกดดันแล้วก็ไม่ทันได้ฟังคำถามให้ดีแล้วไปตอบ คนละเรื่องกับคำถาม ผม ได้รับรายงานว่ามีแพทย์ที่ ติดเชื้อท่านเหล่านั้นไม่ได้ติดเชื้อจากการ ให้การดูแลรักษาคนไข้ไม่ได้ติดเชื้อจากคนไข้ว่างั้นเถอะนะครับผม ถือโอกาสนี้นะครับ พูดว่าผมเสียใจในสิ่งที่ผม สื่อสาร ไม่ผ่าน แต่ผมจะปรับปรุงตัวแล้วก็ ขอให้ท่านได้ให้โอกาสผมขอให้มั่นใจว่าผมไม่มีเจตนา ร้ายใดๆกับพวกท่านเลยมีแต่ความรักความห่วงใยขอให้มั่นใจครับ
เนี่ยแหละครับคุณผู้ชมครับพี่สงกรานต์ฮะคือทางคุณอนุทินก็ออกมาชี้แจงว่าเจตนาไม่ได้เป็นแบบนั้น
ครับ ครับ ครับ
ความหมายมันผิดคือฟังฟังคำถามมาแล้วตอบไปแบบผิดพลาด
อืม ครับ ครับ
ก็เลยมีประเด็นแบบนี้เกิดขึ้นทัวร์ลง
ครับ
แน่นอนครับแต่เรื่องราวเหล่านี้เนี่ยประชาชนเองไม่พอใจ
ครับ
รวมถึงหมอเองหลายคนไม่พอใจนะครับอย่างเช่นเพจของทาง Drama Addict ครับได้มีการออกมาโพสต์ข้อความนะฮะบอกว่าเนี่ยฟังแล้วอยากแขวนเสื้อกาวกลับไปนอนที่บ้านเลย
ครับ
คือไปเอาข้อความของคุณหมออีกคนนึงเนี่ยเอามาโพสต์เอาไว้ นะฮะเพราะนอกจากจะมีมาตรการป้องกันอย่างเพียงพอแล้วยังพูดบั่นทอนกำลังใจ
อ๋อ ครับ
และเชิญให้ลงมาหวดจากหอคอยงาช้างอ่ะนี่ดราม่าอดิตแบบนี้นะฮะคือเขาก็โพสต์มา เนี่ยนะครับ ยังมีของทางแพทย์หญิงสวภาพรจินดารักษ์นะครับเป็นเจ้าของเพจหมอสวภาเลี้ยงลูกเชิงบวกนี่นะฮะ เห็นไหมฮะบอกว่า เอ่อตัวเองเนี่ยเห็นแล้วเนี่ยอยากแขวนเสื้อกาวแล้วกลับบ้านเลย
อืม
คือมันสิ้นหวัง
ครับ
เห็นไหมฮะเนี่ยบอกสิ้นหวังอยากร้องไห้
ครับ
ขณะที่ทางด้านนายแพทย์สุภัทรหาสุวรรณกิจ ท่านก็ระบุนะว่าหมอนั้นรู้ว่าต้องป้องกันตัวเองอย่างไร สิ่งที่แพทย์อยากได้คืออุปกรณ์กันไวรัสที่เพียงพอ เนี่ยนะฮะ และที่สำคัญนะต้องการขวัญกำลังใจรวมถึงนโยบายที่จะทำให้การแพร่ระบาดนั้นมันช้าลงนี่ เราติดเชื้อแล้วยังแล้วยังวะอะไรเนี่ยนะฮะแกก็มาโพสต์เนี่ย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 นะฮะ แต่แน่นอนครับส่วนอีกด้านหนึ่งนะฮะเพจหนึ่งสี่หนึ่งสอง Cardiology ซึ่งเป็นของเพจแพทย์ของไทยเนี่ยนะฮะ
ครับ
ที่เชี่ยวชาญทางด้านโรคหัวใจ นี่นะครับ มีผู้ติดตามประมาณ สามแสน คนนะฮะระบุว่าประเทศนี้เนี่ยที่ยื้อมาได้ถึงตอนนี้ก็เพราะว่าการเสียสละของทีมแพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่ และที่ทำก็เพื่อปกป้องคนเฒ่าคนแก่ลูกหลานไม่ใช่เพื่อคุณ ไอ้คำว่าหวดเนี่ย เป็นคำที่ต้องใช้กับวัวกับควายมันถึงจะถูกต้อง
อืม
นี่
ครับ
คือเรียกว่าเดือด
โอ้โห
เนี่ยนะฮะเดือดจริงๆคือ
ครับ
คือเป็นประเด็น
ครับ
เนี่ยแหละฮะทำให้คุณอนุทินเองก็ต้องออกมาขอโทษนะฮะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา
ครับ
สองเรื่อง
อ่ะ
เรื่องหนึ่งนะฮะเชื่อไหมว่าเดี๋ยวนี้
ครับ
คนพึ่งไสยศาสตร์ในการรักษาโควิด
โอ้ขนาดนั้นเลยฮะ
พลังฝ่ามือ
โอ้โห
โอ้โหฝ่ามือ
โอ้โห นี่
อีกเรื่องหนึ่งนะฮะเขาบอกเลยว่าจะมีมาตรการใหม่
เรื่องอะไรฮะ ครับ
ถ้าเกิดว่าใครก็ตามแต่ที่ไม่กักตัวเอง
อ่ะ
จะเอาไปกักในป่าช้าให้อยู่กับหมา
โอ้โห อยากดูเหลือเกิน
ให้หมาหอน
โอ้อยากดู
ให้ผีหลอกซะอย่างนั้น
โอ้โห ดีอย่างนี้
สิบสี่วัน
โอ้โห บีบคอเลย
นี่เดี๋ยวกลับมา
อยากดูฮะ อย่าพลาดนะ โหนกระแสแต่เช้า โหนกระแสแต่เช้า
อ่ะโอเคกลับมาสู่โหนกระแสแต่เช้าผมก็ฉีดทั้งวันเนี่ย
ครับ
<laughs> มือเมยเหี่ยวหมดแล้ว
มันก็ต้องป้องกันอย่างเงี้ยพี่หนุ่มธรรมดาฮะ
นะครับเอาไปอีกเรื่องคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่าในกรณีที่มีโควิด สิบเก้า เนี่ยมันกำลังแพร่ระบาดกันอยู่
ครับ
คือบางคนเนี่ย
อ่า
ก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วไปตรวจก็แพง
ครับ เออ
ไปหาหมอละ
หาหมอร่างทรงนี่นะ
ร่างทรงนะฮะไม่ใช่หมอธรรมดาหมอร่างทรง
มี โอ้โห นี่
เอาไปดูภาพนี้กันหน่อย
อยากเห็นครับ
คือโพสต์ตั้งต้นเนี่ยนะฮะถูกแชร์กันในโลกโซเชียลนะครับคือมันจะมีภาพของชายเนี่ยเข้ามาทำพิธีนี่นะฮะ คือเข้ามารักษาเชื้อโควิดนะฮะเขาบอกเขาอ้างว่าตัวเองเนี่ยเป็นหนึ่งในกลุ่มเสี่ยงที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า มาแล้วก็มาให้คนทรงเนี่ยทำพิธีสร้างภูมิต้านทานเชื้อโควิด สิบเก้า ทีมข่าวเนี่ยนะครับเดินทางไปตรวจสอบนะฮะคือที่หมู่สิบเอ็ดบ้านหนองประดู่ลายที่เกาะขนุนอำเภอพนมสารคามฉะเชิงเทรา ไปพบในเกียรติศักดิ์นะฮะ เป็นชายที่ทรงเจ้าเนี่ยนะครับอยู่กับลูกศิษย์สามคนภายในสถานปฏิบัติธรรมแห่งหนึ่งมีกระต๊อบปลูกอยู่ประมาณสิบสองหลังนะฮะแล้วก็มีบ้านปูนอีกหนึ่งหลังเขาบอกกับทีมข่าวของเราบอกว่าเขาบวชพระมายี่สิบปีแล้วตั้งสถานที่แห่งนี้มาห้าปี
ครับ
ทำไว้ลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยมาปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิช่วยแก้เคราะห์สะเดาะกรรม
โอ้โห
นี่ ส่วนชายในภาพที่บอกว่ามารักษาการป่วยโควิด สิบเก้า นั่นนะฮะเป็นพี่ชายของลูกศิษย์
อืม
คือมาด้วยอาการมีน้ำมูกไอเจ็บหน้าอกหนักมาก
ครับ
มาทำพิธีไปเสี่ยงสี่วันนะทำพิธีเพียงสี่วันเท่านั้น โดยนายกิติศักดิ์ใช้ฝ่ามือกำหนดพลังจิต
โอ้โห
กดบริเวณหน้าอก
โอ้โห
คืนแรกเนี่ยกลับบ้านไปอาการไข้นี่หายหมด
โอ้โห
เหลือแต่แค่ไอเจ็บท้องๆก็แคกๆกันไป
อ๋อ
วันที่สอง
ครับ
ก็ดีหมดเลย
อืม
วันที่สี่เป่า
ครับ
เป่า
เป่าพวด
ให้ภูมิต้านทานเนี่ยมันกลับคืนมา
โอ้โห
ไปฟังเสียงคนทรงดูฮะ
อยากฟังครับ
กดเขาสามวัน ก็ใช้พลังจิตกดที่หน้าอกเขาเลย อันนี้คือที่นั่งนั้นคือวันที่สี่บอกว่าจะเพิ่มภูมิให้ มันจะได้มีภูมิไปต่อต้าน วันคืนแรกเข้าไปอาการไข้หายหมด ไม่ไม่มีกังวลใดๆทั้งนั้น แล้วก็ใครเป็นก็ให้มาได้เลย พักเลย พักตั้งตั้งแต่เมื่อวานนี้เลย แล้วก็บอกลูกศิษย์ว่าทุกคนกักตัว ไม่ออกไปข้างนอกถ้าไปก็ไปแค่คนเดียวใส่หน้ากากไปด้วยไปซื้อเสบียง
เนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับนี่คือคุณเกียรติศักดิ์นะ
ครับ
ทีมข่าวของเราคุณผู้ชมพี่สงกรานต์ถามเลยว่าเอ๊ะเนี่ยพี่เกียรติศักดิ์ท่านร่างทรงอาจารย์ไม่กลัวไม่กังวลเหรอโควิด
ว่าไงฮะ อ่า
สิบเก้า นี่มันไม่กลัวจะติดเหรอ
อ่า
อาจารย์ตอบไงนะ
ว่าไงฮะ
อ๋อไม่ได้แดกอาจารย์หรอก
นั่นแน่
เข้าไม่ถึงอาจารย์หรอก
โอ้โหอย่างนี้
โอ้
ยัง
บอกงี้เลย
อือหือท้าทายมากเออ
แกบอกนะบอกถ้าใครติดเชื้อแกยินดีรักษาให้หายด้วย
โอ้โหนี่
แต่ล่าสุดเกม
ทำไมฮะ
สาธารณสุขมีคำสั่งนะฮะ
ว่า
บอกให้นายกิติศักดิ์กักตัวเองละสิบสี่วัน
ครับ
ไม่ให้ออกไปไหนแล้วก็ไม่พบลูกศิษย์ด้วยเพราะเกรงว่าจะไปติดโควิดมาหรือเปล่า
อืม นี่สำคัญเลย
นี่นะฮะ
โอ้โหอันตรายนะพี่หนุ่มในช่วงนี้
เห็นอีกเรื่องที่แม่สอด
โอ้โหนี่ฮะท่านผู้ชมครับก็คือต้องบอกว่าที่อำเภออุ้มผางจังหวัดตากนี่นะครับโดยเฉพาะที่บ้านเปิงเครื่องเขาบอกว่าถ้าใครฝ่าฝืนนะฮะน่าสนใจนะพี่หนุ่มเขาจะเอาตัวมากักในป่าช้า
ฮะ
แล้วก็ที่ป่าช้านี่มีทั้งหมาหอนมีทั้งศพเพื่อให้ชาวบ้านที่ฝ่าฝืนเนี่ย
นี่ ให้ไปนอนอยู่ในนั้น
ได้ ถูกเพื่อจะให้รู้ว่าคุณนะมีความเสี่ยงนะกับโรคโควิดไม่ใช่คุณจะมาเดินลอยชายไปนู่นไปนี่มาใครฝ่าฝืนทางเจ้าหน้าที่เอาจริงนะครับโดยเฉพาะผอ.โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลที่บ้านปังเครื่องนี่มีการหารือหมดแล้ว
นี่ ให้ไปนอนอยู่ในบ้านหลังเมื่อกี้
นี่ฮะนี่เขาบอกว่าต้องเอาจริงแล้วไม่ได้นะเพื่อประโยชน์สาธารณะใครฝ่าฝืนเดี๋ยวผมจะทำให้ดูเพราะมีทั้งเสียงหมาหอนด้วยนะเบอร์
นี่ไงนี่ไง
อย่างนี้ด้วยมีเสียงน่ากลัวกันเหลือเกินก็บอกมีชาวบ้านหัวดื้อไม่เชื่อเดี๋ยวคอยดู
อ่า นี่ไง
เอาจริงครับพี่หนุ่ม
คือบอกให้ผีหลอกซะเลย
โอ้โหนี่นะฮะ
คือใครที่เป็นกลุ่มเสี่ยง
ครับ
แล้วไม่กักตัวอยู่ในบ้านเพราะว่าเขากลับมาจากกรุงเทพกันไปที่บ้านเนี่ย
ถูก ถูก
เขาบอกต้องต้องต้องกักตัวไว้สิบสี่วันนะค่อยออกมานะถ้าเกิดว่าใครไม่เชื่อนะอยู่ป่าช้า
ถูกฮะ ใช่แต่
ไปอยู่กับหมาแล้วก็อยู่กับผีให้หมามันหอนนะให้กลัวซะ
ครับ จริงๆแล้วผมว่าเขาเป็นเรื่องของใช้ใช้ใช้อุบายนะพี่หนุ่มนะคือต้องการให้คนที่ฝ่าฝืนเนี่ยมาอยู่รวมกัน
แต่ถ้าใครฝ่าฝืน
แยกต่างหากเลย
ถ้าใครฝ่าฝืนจริงเขาจับมาอยู่ที่นี่จริงๆนะ
ก็จริงๆดูดีเลย
เอ
ก็ได้ดูได้สำนึกบ้างเอาทีเงียบๆไงได้ทบทวนว่าเอ้ยสิ่งที่เรามันฝ่าฝืนเนี่ยทางประเพณีทางกฎหมายทางเรื่องของกฎหมายเนี่ยต้องอยู่แบบนี้
เออ โอเค
ดัดนิสัยไป
นะครับเอาผู้ชมครับนั่นคือเรื่องราวในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า ด้วย
ครับ
คือแทบจะทั้งนั้นเลยนะแทบจะไม่มีข่าวอื่นเลยนะฮะ
ครับ นี่ฮะก็ต้องบอกว่าที่ผ่านมาสัปดาห์ล้วนๆผมว่า รายการโหนกระแสนี่
เออ
ให้ความรู้ประชาชนเรื่องโควิด สิบเก้า มาก
ครับผม
นี่ฮะเยี่ยมยอดเลยฮะเห็นบอก
เอาละฮะ
ต่อๆกันมา
โอเคครับวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับเราส่งคนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ